สวัสดีค่ะสำหรับโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้นะคะ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ แอด Goalstep
เวลา หกโมงครึ่งนะคะ ออกไปเยือนไบรตันค่ะ นักเตะค่อนข้างจะพร้อมนะคะ ครบถ้วนพร้อมให้เลือกใช้ ขอคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนะคะ ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายคู่กับเอริกไบยี่นะคะ ที่ทำผลงานได้ดีในถ้วยคาราบาวคัพนะคะ แล้วก็ไอรอนวานบิซาก้า ลุคชอนะคะ คิดว่ารอบนี้ลองกับเอาบรูโน่ ปอป็อกบานะคะ แล้วก็เดเมียมาติสนะคะ ซึ่งเป็นสามแดนกลางที่เราจะใช้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะ ส่วนดอนนี่แฟนเดเบกนะคะ ก็คิดว่าให้สำรองมันไปก่อนนะคะ แล้วก็สามประสานแดนหน้านะคะ เช่นเคยค่ะ มาคัส แรชฟอร์ด อองโทนี่มาซิยาลนะคะ แล้วก็เมสันกรีนวูดนั่นเองนะคะ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ปุ๋ยคาดว่าจะลงสนามเนาะ แล้วก็สกอร์นะคะ ก็ไบรตันเนี่ยต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าไบรตันเองที่ดูมาเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นปุ๋ยคิดว่างานนี้ไม่ง่ายค่ะ แต่ว่าจะเอาชนะได้นะคะ จะเฉียดฉิวสักนิดนึงนะคะ ขอเดาว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ บุกไปเอาชนะไบรตันที่ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ